คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูใบหม่อนนะคะ ในกิจกรรม Montessori ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการตัดกระดาษค่ะ ในภาคเรียนที่ 1 เด็กๆเคยทำกิจกรรมนี้ไปแล้วจำได้ไหมคะ แต่ในภาคเรียนที่ 2 นี้ เราจะเพิ่มความยากของการตัดกระดาษ โดยการปรับเปลี่ยนลายเส้นให้มีความยากเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ในการที่จะทำงานการตัดกระดาษนะคะ อย่างที่ 1 กระดาษสีค่ะ อย่างที่ 2 กรรไกรสำหรับเด็ก อย่างที่ 3 ปากกาเมจิกค่ะ และอย่างที่ 4 ตะกร้าสำหรับใส่เศษกระดาษ เดี๋ยวเรามาทำงานกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมตัดกระดาษในครั้งนี้ มีความยากเพิ่มมากขึ้น แต่เด็กๆก็ทำได้ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเด็กๆสามารถตัดลายเส้นได้ยากกว่าที่คุณครูใบหม่อนนำเสนองานไป ก็ถ่ายคลิปวิดีโอและส่งมาให้คุณครูดูได้เลยนะคะ และเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีอุปกรณ์ที่จะใช้ในสัปดาห์ถัดไปขึ้นไว้ให้ และก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์ในสัปดาห์ถัดไป จะเป็นบัตรคำและสิ่งของ ผู้ปกครองสามารถที่จะเตรียมบัตรคำและสิ่งของที่มีอยู่ภายในบ้านของตัวเองได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาบัตรคำและสิ่งของตามคุณครูใบหม่อนค่ะ เพียงแค่นำหลักการสอนและขั้นตอนการทำงานไปนำเสนอให้น้อง ก็เพียงพอแล้วค่ะ